สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติ เมื่อพวกเขาได้เห็นทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย แพ้ต่อทีมโปแลนด์ไป สามต่อศูนย์ เซต ในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม นัดที่ สาม โดยในวันนี้ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยต้องเจอกับทีมที่แข็งแกร่งอย่างโปแลนด์ แน่นอนว่าทีมโปแลนด์นั้นมีรูปร่างที่สูงใหญ่ และมีเกมบล็อกที่ดี ซึ่งผลที่ออกมาก็คือทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยแพ้ต่อทีมโปแลนด์ไป สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบต่อยี่สิบห้า สิบหกต่อยี่สิบห้า สิบห้าต่อยี่สิบห้า โดยในเกมนัดต่อไปทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยจะต้องเจอกับทีมเกาหลีใต้ ทีมจากเอเชียด้วยกันเอง ในวันที่ สี่ มิถุนายนเวลา สิบหก นาฬิกา เรามาฟังกันว่าชาวต่างชาติจะมีความรู้สึกอย่างไรต่อเรื่องนี้ ก่อนจะเข้าไปฟังคลิปสนุกๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นชาวต่างชาติคนที่หนึ่ง โดยเขาได้มากล่าวตรงนี้ว่า รู้สึกว่าสาวไทยในวันนี้จะดูผิดปกติมากกว่าสองนัดแรกนะ พวกเธอคงจะมีอาการล้าหลังจากที่ใช้พลังงานอย่างหนักในเกมที่แล้ว ความคิดเห็นชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มีมุมมองตรงนี้ว่าโปแลนด์นั้นแข็งแกร่งจริงๆ และยังเป็นกำแพงขนาดใหญ่ที่สาวไทยไม่สามารถก้าวข้ามผ่านไปได้ หวังว่าจะได้เห็นวันที่สาวไทยสามารถล้มโปแลนด์ได้ในสักวันหนึ่ง ความคิดเห็นชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มาวิเคราะห์เกมที่โปแลนด์สามารถชนะทีมไทยในวันนี้ว่าโปแลนด์ยังคงเป็นของแสลงสำหรับสาวไทย พวกเขารู้วิธีในการจัดการทีมไทย โดยการสร้างลูกเสิร์ฟที่สุดยอด ที่ทำให้สาวไทยไม่สามารถตั้งบอลได้ นี่แหละคือสิ่งที่โปแลนด์ใช้จัดการ ความคิดเห็นชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มากล่าวตรงนี้ว่า ฉันเห็นสีหน้าของโค้ชไทยทำให้รู้สึกว่าเขาไม่พอใจลูกทีมในวันนี้มาก อาจจะเป็นเพราะฟอร์มการเล่นที่ต่ำกว่ามาตรฐาน เลยทำให้เสียอารมณ์ในเกมนี้ มาต่อกันที่ความคิดเห็นนี้เขาได้มากล่าวสั้นๆตรงนี้ว่าโปแลนด์เสิร์ฟบอลในน่ากลัวจริงๆ ซึ่งก็ทำให้สาวไทยไม่สามารถตั้งเกมได้ และกลายเป็นความพ่ายแพ้ในที่สุด ความคิดเห็นชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงโปแลนด์ในเกมนี้ว่า โปแลนด์ไม่ได้มีแค่ความสูง พวกเขายังมีความยืดหยุ่นของร่างกายที่สมบูรณ์ ไม่แปลกที่ในเกมนี้โปแลนด์จะเป็นฝ่ายชนะ เพราะศักยภาพเหนือกว่าอย่างชัดเจน มาต่อกันที่ความคิดเห็นนี้เขาได้มีมุมมองต่อเกมนี้ว่า เกมนี้ทำให้เห็นถึงความแตกต่างอย่างชัดเจน โปแลนด์นั้นสามารถสกัดสาวไทยได้อย่างสมบูรณ์แบบ แต่ฉันก็หวังว่าในเกมนัดต่อไป สาวไทยจะสามารถชนะเกาหลีใต้ได้ ความคิดเห็นชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มากล่าวตรงนี้ว่ามันเป็นเกมที่วัดฝีมือโค้ชจริงๆโค้ชของโปแลนด์ดูจริงจังในทุกจังหวะเขาไม่ประมาทสาวไทยเลยแม้แต่น้อยส่วนโค้ชของไทยฉันคิดว่าเขาทำเต็มที่อย่างที่สุดแล้วแต่ก็ยากที่จะต้านโปแลนด์ได้ ความคิดเห็นชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงจังหวะในเกมนี้ว่าใครเห็นเหมือนฉันบ้างบล็อกของโปแลนด์บางครั้งพวกเขาไม่จำเป็นต้องกระโดดเลยเพียงแค่ยื่นมือขึ้นมาเฉยๆก็สามารถบล็อกมันได้แล้วมันอะไรกันเนี่ย ความคิดเห็นชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆตรงนี้ว่าวันนี้เป็นงานที่ยากจริงๆของสาวไทยฉันหวังว่าในอีกหนึ่งนัดที่เหลือในวีคนี้สาวไทยจะสามารถเก็บแต้มได้จากเกาหลีใต้ ความคิดเห็นชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มีมุมมองตรงนี้ว่าทีมไทยดูผิดฟอร์มไปนะฉันคิดว่าทีมไทยถ้าเล่นในมาตรฐานที่เจอกับอิตาลีหรือกับแคนาดาพวกเขาอาจจะได้มาสักหนึ่งเซตแต่วันนี้ดูพวกเขาไม่มีความมั่นใจไม่มีเกมรับที่เหนียวแน่นและขาดความแม่นยำในการตบอีกด้วย มาต่อกันที่ความคิดเห็นนี้เขาได้มากล่าวตรงนี้ว่าโปแลนด์นั้นแข็งแกร่งจริงๆซึ่งก็เป็นอีกครั้งที่สาวไทยไม่สามารถผ่านโปแลนด์ไปได้ ความคิดเห็นต่อมาเขาได้มากล่าวตรงนี้ว่าฉันเห็นตอนที่ทีมไทยขอเวลานอกสีหน้าของโค้ชบอกได้ชัดเจนเลยว่าเขาไม่พอใจต่อฟอร์มการเล่นในวันนี้มากซึ่งมันก็ดูแตกต่างจริงๆกับนัดเมื่อวาน ความคิดเห็นชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มีมุมมองตรงนี้ว่าโปแลนด์ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่สามารถต้านทานความหลากหลายในการโจมตีของสาวไทยได้ซึ่งมันก็เกิดจากการเซตของพรพันธ์มันทำให้เห็นแล้วว่าโปแลนด์นั้นแข็งแกร่งได้ขนาดไหน ความคิดเห็นชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆตรงนี้ว่าเกมนี้ได้เห็นถึงระดับที่แตกต่างของโปแลนด์พวกเขายังคงเป็นทีมที่แข็งแกร่งพวกเขาอาจจะมีลุ้นถึงรอบชิงชนะเลิศได้ในปีนี้ มาต่อกันที่ความคิดเห็นนี้การเล่นในวอลเลย์บอลเนชั่นลีกสิ่งที่สำคัญที่สุดคือพละกำลังซึ่งวันนี้ทีมไทยก็ขาดเรื่องนี้ไปเลยทำให้หลายๆจังหวะพวกเขาไม่สามารถเล่นได้ตามที่ใจต้องการ ความคิดเห็นชาวต่างชาติคนต่อมาเขาก็ได้มาวิเคราะห์เกมในวันนี้ว่าจุดเด่นของโปแลนด์ในวันนี้คือเกมเสิร์ฟและเกมบล็อกพวกเขาทำได้อย่างสมบูรณ์แบบมันทำให้พรพันธ์ที่เป็นมือเซตของสาวไทยทำงานอย่างยากลำบากและเกมบล็อกที่สูงใหญ่ของโปแลนด์ก็สามารถหยุดเกมบุกหัวเสาของไทยได้ดีอีกด้วย ความคิดเห็นต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆตรงนี้ว่าไม่มีอะไรต้องสงสัยนอกจากที่ทีมไทยเล่นกันผิดฟอร์มแล้วโปแลนด์ยังเป็นทีมที่แข็งแกร่งและยากที่จะต้านทานได้ ความคิดเห็นชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มากล่าวตรงนี้ว่า สาวไทยต้องรีบกลับไปพักผ่อน พวกเขาดูหมดแรง และหวังว่าจะสามารถชนะเกาหลีใต้ได้ สามต่อศูนย์ เซต มันจะทำให้วีคนี้ในเนชั่นลีกสมบูรณ์แบบ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อมา แน่นอนว่าในรายการเนชั่นลีกมันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่การที่สาวไทยเล่นได้ดีขนาดนี้ ฉันก็ขอชื่นชมอีกครั้ง และหวังว่าจะทำได้ดีมากกว่าปีที่แล้ว มาต่อกันที่ความคิดเห็นนี้เขาได้มาวิเคราะห์เกมในวันนี้ว่า การเจอเกมบล็อกที่สูงใหญ่ของโปแลนด์ มันทำให้สภาพจิตใจของสาวไทยนั้นแย่ นี่เป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับการแข่งขัน หวังว่าพวกเธอจะเรียกฟอร์มเก่งกลับมาให้ทันในเกมหน้า และนี่ก็เป็นความคิดเห็นของชาวต่างชาติคนสุดท้าย โดยเขาได้มากล่าวตรงนี้ว่า เป็นเกมที่เห็นถึงความแตกต่างกันมาก สาวไทยแพ้ในทุกด้านอย่างไม่ต้องสงสัย และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวต่างชาติ เมื่อพวกเขาเห็นทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย แพ้ต่อทีมโปแลนด์ไป สามต่อศูนย์ เซต ในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม นัดที่ สาม หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ